ตอนนี้เราเคยใช้แมคโครนะครับแบ็คโฮ หรือ แปลงเดียวกันเนี่ยครับแต่อยู่มุมโน้น ดีไหมดีเร็ว แต่โอ้โห พอเราจะเอานะยากมาก ลุงเลยต้องมาเก็บแบบนี้ ซึ่งมันยาก ทำงานยากมาก แต่ก็โอเค มันละ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ลุงกลมอยู่กับแปลงนครนายกครับที่ติดแม่น้ำครับ แปลงนี้เดิมเราปลูกเมื่อเดือนพฤศจิกาปี 2565 เราปลูกระยะชิดมากทีแรกปลูก 0.3 คูณ 0.8 0.3 คูณ 2 3,000 กว่าไร่ไอ้3,000 กว่าคอต่อไร่ แล้วทำไปทำมาลุงมาดูเฮ้ยมันชิดไป ก็เลยมาขยับเป็น 0.5 คูณ 1 0.5 คูณ 1 ก็ได้ประมาณ 3,200 ทีแรกมันได้ 3,800 ต้นต่อไร่ แต่จริงๆอะตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวสาดไปดูนะ มันไม่ถึงไร่ นะเราปลูกไป 2,000 กว่าต้นนะครับ2 ปี ตอนนี้ถึงเวลานี้เรารื้อออกแล้วครับเนี่ยดูสภาพของ2 ปีที่เรารื้อออก เดี๋ยวเรามีภาพอยู่นะครับ ว่าเราปลูกยังไงนะครับ อันนี้ก็รื้อออกรื้อออกเนี่ยดูดิครับนี่ ดูกอมันจะดูต้นมันทีนี่นี่ดูทีนี่ นี่ก็ประมาณ2 นิ้วกว่า อันนี้ นี่ก็2 นิ้วกว่าแต่ยังไม่ถึง3 นิ้วอ่ะนี่ดูลำนี่ให้ดูลำอันนี้เรารื้อไปเนี่ย ถ้าคนอยากจะเอาไปปลูกต่อ เราก็จะมีวิธีคือปลูกแบบเดียวๆเดียวๆครับง่ายสุด แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยเราจะย้ายยกไปเพื่อเราจะเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับ นี่ ทีนี้ก็เลยจะบอกว่าถ้าเราจะเลือกกล้าพันธุ์ที่ดี เบอร์หนึ่งเลยก็คือเง่าครับ นะหลายท่านก็อาจจะมีคอมเมนต์ว่า เอ๊ะมันจะดีหรือดีครับ แต่มันแพงบ้างแล้วแต่เรา แล้วก็ถ้าเกิดจะปลูกเยอะๆก็ไม่ใช่หาง่ายนะครับ นี่ อันนี้กล้าพันธุ์จากเง่าครับ ดีสุดครับ อันนี้กำลังมองว่าเนี่ยคือแปลงที่เราแม่พันธุ์เรามี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะทำเป็นให้โตเร็ว ให้โตเร็วนะ เราอาจจะสั่งกันไว้กับผู้ผลิตกล้าพันธุ์นะครับ ให้เขาทำไว้ให้รอ มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขอเขาเรียกว่ายกตัวอย่างให้ด้วย เขาจะเอาเดือนพฤษภาสั่งลุงตั้งแต่เดือนตุลาเดี๋ยวก่อนนะ ตุลาเนี่ย ตุลาพิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา สั่งไว้7 เดือนแล้วกัน เพราะว่าตุลาเขาก็สั่งประมาณกลางๆเดือนไปแล้ว7 เดือนครับโอนตังเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงก็เอาโอเคไม่เป็นไร แต่จริงๆลุงก็มีของที่พร้อมที่จะส่งแล้วเขาให้ส่งด้วย ก็เดี๋ยวเราก็ไปตามกันดู แต่กำลังจะมองว่าถ้าท่านใดที่คิดแบบนี้นะ สั่งล่วงหน้าแล้วก็หาต้องไว้ใจนะ เพราะว่าหลายท่านตอนนี้กำลังกลัวเลยประเภทสั่งการกันไว้ แล้วก็ไม่ใช่มืออาชีพเนี่ย เขาอาจจะ เรื่องการทุจริตอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเชื่อมั่นได้ก็ดีก็มัดจำกันไว้แล้วก็อย่างนี้จะดีกว่า นะครับอ้าวก็จะให้ดูนะครับว่าเนี่ยวิธีการผลิตกล้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อด้วยเอาสักหน่อยหนึ่งว่าเขากำลังทำงานกันยังไงครับผลิตกล้าพันธุ์ ที่เป็นเง่านะครับแปลงนี้เรารื้อแล้วครับ แล้วเดี๋ยวลุงทำงานนะทีนี้เวลาจะทำงานเนี่ยเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เราเคยใช้แมคโครนะครับแบ็คโฮ หรือ แปลงเดียวกันเนี่ยครับแต่อยู่มุมโน้น ดีไหมดีเร็วแต่โอ้โห พอเราจะเอานะยากมาก ลุงเลยต้องมาเก็บแบบนี้ซึ่งมันยาก ทำงานยากมากแต่ก็โอเค มันละเอียดกว่ากันไงเครื่องจักรเครื่องมือ อ่ะเดี๋ยวลุงจะทำงานละ ก็ค่อยๆเก็บไป ก็ไล่ๆเก็บไปใช้แบบนี้เพราะว่าเอาเครื่องมือมามันก็จะยากหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ